สวัสดีนะครับทุกๆคน วันนี้ก็มาพบกันกับผมโค้ชแบงค์หรืออาจารย์แบงค์สอนปฏิบัติธรรมนั่นเองนะครับผมตามคำคอมเมนต์มาเลยนะครับผมว่า คุณ รู้ได้ยังไงว่าวิญญาณกำลังจะตายเกิดความกระวนกระวายคุณเคยตายแล้วหรือประมาณนี้นะครับซึ่งอ่าเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับทุกๆคน ก็คือว่า ช่วงเวลาที่ผมเนี่ยฝึกปฏิบัติกรรมฐานมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะครับผมอันนี้ก็เป็นความเชื่อของนานาจิตตังของปัจจตังเนาะ ส่วนใครที่ไม่เชื่อก็ไม่ต้องเข้ามารับชมคลิปนะครับผม ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังนะครับผม ขณะที่ผมปฏิบัติกรรมฐานไม่ว่าจะปฏิบัติกรรมฐานที่วัดหลวงพ่อจรัญตอนอายุเก้าขวบก็ดี ก็ เคยได้ใบประกาศนีรบัตรก็คือผ่านการปฏิบัตินั่นเองปฏิบัติกรรมฐานนั่นเองนะครับแล้วก็ ต่อมาก็มาปฏิบัติวัด เขาสมโพธินั่นเองนะครับก็ไปนั่งเปิดกรรมนั่นเองนะครับแล้วก็ปฏิบัติวัดพระอาจารย์ไสว ก็ได้รับคำชมจากพระอาจารย์ไสวว่าเป็นผู้ที่ปฏิบัติกรรมฐานดีนะครับ อ่าแต่ตรงตรงประเด็นนี้ยังไม่ใช่ประเด็นสำคัญว่าแล้วผมรู้ได้ยังไงวิญญาณคนตายนั้นอ่าเกิดความกังวลกระวายทุกท่านอยากจะรู้ความจริงใช่ไหมครับก็คือว่าขณะที่ผมฝึกปฏิบัติกรรมฐานเนี่ย ผมสามารถที่จะถอดจิตถอดวิญญาณได้นะครับผมแต่ต้องเข้าใจว่าการที่ผมจะถอดจิตถอดวิญญาณได้เนี่ย มันจะต้อง ไม่ใช่สมาธิคณิกะสมาธิไม่ใช่เป็นสมาธิระดับอัปปนาสมาธินู่น ไปสู่ฌานสี่นั่นเองนะครับผมแต่ว่าฌานหกผมไม่สามารถเข้าได้นะเพราะว่ามันมันไม่ใช่ฌานของคนธรรมดาต้องเป็นพระอรหันต์เท่านั้นนะครับตรงนี้แหละเมื่อเราเข้าไปสู่ฌานสี่แล้วเนี่ย อารมณ์ของเราจะไม่สนใจอารมณ์ภายนอกเลยนะครับเราจะไม่สนใจอารมณ์ภายนอกเลยนะครับ จิตของเราก็จะเกิดความนิ่งอยู่อย่างนั้น แล้วสภาวะจิตของเรามันก็จะทำให้เราเห็นโลกวิญญาณเห็นโลกทิพย์ได้นั่นเองว่าดวงวิญญาณตายไปแล้วไปไหนดวงวิญญาณลำบากยังไงดวงวิญญาณเป็นทุกข์อย่างไรนี่ก็คือเป็นความเชื่อของปัจจตังจึงได้บอกว่าธรรมะที่แท้จริงเนี่ยครับมันไม่ได้เกิดจากตำรานะครับเพราะว่าถ้าเกิดถ้าเราเรียนจากตำรามาเนี่ยมันเป็นธรรมะที่เราจดจำเอากิเลสมันไม่กลัวเวลามีอารมณ์ไม่น่าพึงพอใจมากระทบก็กลับมาโกรธกลับมาโมโหเหมือนเดิมแต่ธรรมะที่แท้จริงเนี่ยมันเกิดมาจาก มาจากอะไรธรรมะที่แท้จริงมันเกิดมาจากปัญญาของเราเองที่เรารู้แจ้งเห็นจริงในทางธรรมเองนะครับ ก็เราฝึกปฏิบัติกรรมฐานไปเนี่ยอานาปานสติไปเรื่อยๆ จิตที่ฝึกดีแล้วจิตนั้นย่อมมีพลัง ที่ว่านะครับจิตนั้นย่อมมีพลังนะครับต้องต้องบอกก่อน เพราะว่า อ่า ถ้าสิ่งที่เห็นแล้ว เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นของจริงของปลอม ถ้าเราเห็นแล้วมันทำให้เราเกิดปัญญาทางธรรม ก็อันนั้นแหละคือของจริงนะครับ แต่ถ้าเห็นแล้วเกิดจิตใจหดหู่จิตใจ กระวนกระวาย อันนี้คือไม่ใช่ของจริง อันนั้นคือของปลอมนะครับ อ่า อันนี้ก็ตามคำคำถามมาเลยนะครับ ผมว่า ทำไมผม สามารถที่จะรู้ได้นะครับผม ผมก็ ไม่ผมก็เป็นคนธรรมดาเหมือนกับพวกคุณนี่แหละ แต่ว่า จะชอบการปฏิบัติกรรมฐานโดยตรงนะครับ ชอบการปฏิบัติธรรมโดยตรง อ่า แล้วถ้าถามผมว่าแล้วทำไมถ้าเป็นผู้ปฏิบัติทำไมมาปฏิบัติ ชอบมาออกกำลังกาย มันไม่ได้กระตุ้นราคะเหรอ ไม่เกี่ยว ราคะที่มันจะเกิดขึ้นได้ มันเกิดมาจาก จิตที่ปรุงแต่งนั่นเองนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับการออกกำลังกาย เพราะว่ามันจะทำให้เลือดเราไหลเวียนดี มันก็จะทำให้เรานั่งสมาธินั่งกรรมฐานดีขึ้นนะครับผม ประมาณนี้ผมก็จึงบอกกับทุกคนว่าเวลาผมปฏิบัติสมาธิเนี่ยกรรมฐานเนี่ยผมสามารถเข้าปฐมฌานได้ ผมสามารถเข้าฌานสองฌานสามได้ อันนี้อันนี้คือเรื่องจริง แล้วก็ทั้งชีวิตเนี่ยผมไม่เคยยุ่งกับสตรี ไม่เคยยุ่งกับผู้หญิงเลย นะครับ ไม่เคย ไปยุ่งกับอบายมุขนะครับ ก็คืออยู่ในศีลในธรรมตลอด สิ่งที่ชอบมากที่สุดก็คือกรรมฐาน ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าผม รักพระพุทธเจ้ามาก พระพุทธเจ้านี่ก็คือเป็น อาอาจารย์ของผมเลยนะครับ ทุกคน ไอ้พวกเนี้ยก็คือถ้าเราปฏิบัติกรรมฐานเนี่ย แล้วเราไปยุ่งกับสตรีอย่างเงี้ย แล้วมันทำให้เราเกิดอารมณ์ทางเพศอย่างเงี้ย เกิดราคะอย่างเงี้ย เราปฏิบัติกรรมฐานไปไม่รอดนะครับ ทั้งชีวิตมาไม่ว่าผมจะเห็นสตรีเห็นผู้หญิงคนไหนก็ตาม ผมก็ไม่เกิดอารมณ์ทางเพศ ไม่เกิดราคะเลยนะครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เห็นก็คือเห็นไม่เหมือนคนทั่วไปหรอก เห็นกระดูกเดินได้ เห็นข้างในเต็มไปด้วยของสกปรก เห็นข้างในเต็มไปด้วยของไม่สะอาด เห็นแทบทุกคนนะครับ ประมาณนี้ เวลาไปเข้าใกล้สตรีเข้าใกล้ผู้หญิงคนไหน ถ้าเป็นผู้หญิงคนนั้นไม่บริสุทธิ์ มีกิเลสราคะเยอะเราก็จะได้กลิ่นกลิ่นคาวนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกตามความจริงว่า ตามตามความเชื่อตามปัจจตังใครไม่เชื่อก็ไม่ต้องรับชมนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ผมจะมีจิตสัมผัสในตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถสัมผัสถึงจิตวิญญาณได้นะครับผม มันก็มาจากการปฏิบัตินั่นเองนะครับ ประมาณนี้เนาะโอเค